สวัสดีครับ ร้าน ซีเอ็มจีโซล่าร์เซลล์ อีกแล้วนะครับผม วันนี้มาทดสอบแผงแตกครับ เห็นไหมครับ รอยแตกๆ ไม่ทราบเห็นกันหรือเปล่า แตก แผงแตกครับ เขาส่งมาแตก ก็เลยเอามาลองดูว่ายังใช้งานได้ไหม ก็เลยต่อเข้ากับ ชุดนอนนานนี่แหละครับ ว่า เขาจะชาร์จแบตได้ไหม ก็เลยมาลองดูนะ เปิดมิกแคมป์ก่อนนะ นี่ครับ สายมาจากแผง นู้น ดูซิว่า มาขนาดไหน นะครับ มาจากแผง 2.7 แอมป์ แล้วก็เราดูลงแบตนะฮะ 2.6 2.7 มาเต็ม เข้าเต็มออกเต็มเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ไอ้สเปคแผงก็ 100 วัตต์ครับ มา 5 แอมป์กว่าๆครับจากแผง นะครับ ถ้าแดดเต็มๆก็มา 5 แอมป์ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมากเท่าไหร่เมฆยัง ครึ้มๆอยู่ นะ ครับ ใครสนใจก็มาซื้อไปได้นะครับ แผงมือสอง แผงชำรุดครับ ขอบคุณครับ